แน่นอนสังคมประชาชนไม่ทราบนะครับ เพราะว่าการการเอาพูดง่ายๆว่าการแก้ไข กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ฉบับแต่เดิม สองสี่เจ็ดเก้า ไล่มา สองสี่เก้าหนึ่ง ล่าสุด
ครับ
จนมาเป็นฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จริงๆ หกสิบเอ็ด นี่ก็คือฉบับแก้ไข หกสิบ ก็แก้ไขตรงไหนประเด็นแก้ไขนึง
อันนั้นอันนั้นแก้ไขนิดหน่อยครับเรื่องเรื่องเรื่องชื่อกับทรัพย์ที่มันไม่ค่อยตรงเป็นการแก้ไขเล็กน้อยหลังจากทำไปตอนแรกเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมันไม่ค่อยสมบูรณ์
มันจึงเลยกลายเป็นฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไป
แล้วก็ใช่ใช่อันนี้อันหกหกหนึ่งนี่แก้เล็กน้อยไม่มีอะไรแต่หลักคือแก้ที่หกศูนย์
อืม ครับ ครับ
นะครับก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนประธานกรรมการออก อ่าอันนี้อันนี้ชัดนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความเห็นที่ผมเห็นด้วยแล้วผมก็เคยคุยกับกฤษฎีกาตอนจะยกร่างว่าการที่ไม่ให้อยู่กับฝ่ายการเมืองเพราะฝ่ายการเมืองเนี่ยเราจะสังเกตรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็มาบางทีก็เข้าไปยุ่งในกิจการที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยไปเซ้งที่ดินเนี่ย
ตามตามร่างเดิมตามร่างเดิมประธาน
เป็นรัฐมนตรีคลัง
บอร์ดทรัพย์สินนี่คือรัฐมนตรีคลัง
อ่าแล้ว
มาตลอดใช่ไหมมาตลอดนะอ่าตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาครับ
มาตลอดมาตลอดตั้ง ใช่ใช่
แล้วก็จนกระทั่งพอมาเป็นหกสิบนี่
ไม่ใช่ละ ตอนนี้เป็นราชเลขา
เป็นราชเลขาอืม
ใช่ครับอ่าก็เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย
ครับ
ซึ่งอันนี้ถูกต้องแล้วนะ
ก็คือพระองค์ท่านแต่งตั้งทั้งหมดตั้งแต่ประธานบอร์ดจนกระทั่งกรรมการ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า
นะก็เหมือนในอดีตเนี่ยเขาฝ่ายการเมือง ก็ให้ตั้งรัฐมนตรีแต่ ให้เกียรติพระมหากษัตริย์ก็ตั้งผู้อำนวยการและกรรมการ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือทำให้ถูกซะ
ครับ
นะครับก็ก็จะได้ไม่มีนักการเมืองคนไหนนักธุรกิจการเมืองคนไหนไปช่อฉนด้วยการอาศัยตำแหน่ง สนิทสนมกับรัฐมนตรีคลังไปขอเบียดบังที่ดิน
อืม
สำนักงานทรัพย์สินตึกแถวแถวคลองถมตึกแถวแถว มหาดเล็กหลวงหนึ่งสองสามแถวราชเยอะมากเลยนะครับพวกนี้
ครับ ไปไปเอาของถูกมา
ถูกมากๆแล้วไปสร้างโรงแรมมูลค่าเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน
ผมที่เช่าของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อย่างที่วังทองหลางบึงพระพลาเนี่ยนะ
ครับอ่า
ตารางเมตรละบาทเดียว
ตารางวาละบาท
เอาตารางวาละบาท
อ่าแล้วแล้วมูลค่าตรงวังทองหลางที่คุณถนอมกับผมเคยอยู่นะมูลค่าขนาดนี้วาละแสนครับ
ครับ
ถามว่าค่าเช่าวาละบาทเนี่ยมันไม่มีทางคุ้มหรอกครับ จะถามว่าได้สักกี่มากน้อย
อืม อันนี้คือสิ่งที่ต้องจัดการใช่ไหม
ใช่ครับ
บริหารจัดการ
คือมันมีคนเนี่ยเอาเอาประโยชน์จากไอ้วาละบาทเนี่ยไปทำกำไรวาละร้อยวาละหมื่นวาละแสน
ใช่ใช่อันนี้เห็นชัด
อ่าไม่ได้เข้าพกเข้าห่อ
ไม่เข้าทรัพย์สินเลย
สามารถ ไปเข้าพกเข้าห่อตัวเองวันนี้ถ้า
ตัวเองมีสิทธิ์ได้เช่าที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ราคาถูกแล้วก็ไปให้เขาเซ้งให้เขาเช่าในราคาแพงแพงมาก
ครับ ราคาแพง ก็ผมยกตัวอย่างที่ของถมที่เคยมาร้องผมเนี่ยนะครับตึกแถวของถมเนี่ยห้องหนึ่งเซ้งกันมาสิบถึงยี่สิบล้าน
ครับ อันที่เขาปิดป้ายประท้วงไง
ใช่ครับ
อ่า
ไอ้นั่นแหละเช่ากันไปห้องละไม่กี่ร้อย
ครับ
อดีตนะไม่กี่พันนะครับแต่เป็นเงินใต้โต๊ะเท่าไหร่ผมไม่ทราบเป็นความที่มัวหมองมากก็
ครับ
ก็เพราะฝ่ายการเมืองเข้าไปยุ่งเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
ถามว่าฝ่ายการเมืองควรจะถอยไหม ผมว่าถูกต้องแล้ว ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ท่านก็ดูแลของท่าน
ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเลยและเห็นชัดเจนเลยมีงานศึกษาวิจัยของนักศึกษาผมจำไม่ได้ปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ
ครับ
เขียนเรื่องนี้ไว้ดีเดี๋ยวผมจะค้นแล้วให้คุณถนอมดูเขาเขียนว่าท้ายสุดเนี่ยการจัดระเบียบใหม่ตามพรบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์สองห้าหกศูนย์ สองห้าหกหนึ่งเนี่ยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งความถูกต้องโปร่งใสสองเนี่ยได้ทรง
ครับ
นำเงินต่างๆไป เพื่อโครงการพระราชดำริเยอะมาก
ครับ
นะครับไม่ต้องมา ขอต่อรัฐบาล
ครับ
นะครับ
ใช้ดอกผลตรงนั้นได้เลยอืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อย่างผมเพิ่งไปกราบ ในงานสมเด็จพระสังฆราชกับ ที่วัดราชบพิตรกับกับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ราชเลขาเนี่ยก็พบว่า
ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยกำลังจะบูรณะสุสานหลวงทั้งหมด
ครับ
โดยไม่อาศัยเงินรัฐบาล ท่านบอกว่าไม่ต้องรบกวนรัฐบาลให้ใช้เงินของส่วนพระองค์
อืม ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับหลายแห่งเนี่ยที่ทรงปิดทองหลังพระทำงานโดยให้องคมนตรีก็ดีสำนักพระราชวังก็ดีสำนักงานต่างๆโครงการพระราชดำริไปทำต่อยอดจากในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ทรงทำต่อเนื่องหมดเลยทั้งเรื่องน้ำเรื่องเกษตรเรื่องอะไรเนี่ยก็เป็นเงินส่วนพระองค์